ชาวบ้านบ้านหม้อกำลังตีดินให้ขึ้นเป็นรูปทรงที่ต้องการ โดยใช้ไม้แบนและก้อนดุน ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้ในการปั้นหม้อมาแต่โบราณ ไม่ได้มีเครื่องจักรหรือบล็อกสำเร็จมาเกี่ยวข้องในการผลิตแม้แต่ชิ้นเดียว คุณกนิกาอามาตย์มน ผู้ใหญ่บ้านบ้านหม้อเล่าว่า บรรพบุรุษดั้งเดิมของชาวบ้านหม้อประกอบอาชีพด้านการค้า แต่มีฝีมือที่โดดเด่นในเชิงช่าง จึงหันมาประกอบอาชีพปั้นหม้อ และทำเครื่องใช้ดินเผาตามความถนัด ด้วยคุณภาพที่ดี คงทนและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น จึงทำให้มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน
ชาวบ้านหม้ออพยพมาจากโคราชค่ะมาอยู่ได้ประมาณสองร้อยกว่าปี ค่ะ ทีนี้ อาชีพของบ้านหม้อ ทำไมถึงชื่อว่าบ้านหม้อเพราะมีอาชีพปั้นหม้อเครื่องปั้นดินเผานะคะดินเชื้อนะคะจะมาจากดินก่อนดินนี่จะมีการไปหาบมา ไปหาบ จะต้องไปขุดไปแซะดินมาแล้วทีนี้มาตากแดด
ขั้นตอนในการทำนั้นจะเริ่มจากดำน้ำลงไปตักดินโคลนใส่ลำเรือขึ้นมา จากนั้นคลุกกับแกลบ ปั้นเป็นก้อน นำไปตากแดดประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เมื่อดินแห้งแล้วจึงนำก้อนดินไปเผาให้สุก ซึ่งดินสุกที่ได้จะเรียกว่าดินเชื้อ จากนั้นก็นำดินเชื้อมาป่นเป็นผง ร่อนจนละเอียด แล้วนำไปคลุกกับดินเหนียวให้เข้ากัน จึงสามารถนำมาปั้นเป็นรูปทรงตามต้องการ ตกแต่งลวดลายให้สวยงาม แล้วนำไปเผาจนหม้อสุกเปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดง ทิ้งให้เย็นก็สามารถนำออกมาวางจำหน่ายได้แล้ว
นี้ส่วนมากเขาจะมารับซื้อค่ะ สั่งก็จะเป็นหม้อค่ะเป็นเป็นหม้อแล้วก็หม้อจุ่ม หม้ออาหาร หม้อหุงหม้อแกง ทางด้านสุรินทร์นะคะสุรินทร์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะ สั่งซื้อหม้อหุงหม้อแกง เขาบอกเขาจะไม่ใช้หม้อโลหม้อสเตนเลสมันมีสาร ค่ะใช้หม้อดินไปหุงข้าว
ซึ่งกรรมวิธีการปั้นหม้อของชาวบ้านที่นี่ยังคงสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมที่มีมาแต่โบราณ ด้วยการคงเอกลักษณ์ การปั้นหม้อทุกใบ เครื่องดินเผาทุกชิ้น ล้วนเกิดจากฝีมือและความใส่ใจของชาวบ้าน ทำให้บ้านหม้อ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เป็นแหล่งปั้นหม้อและผลิตเครื่องใช้ดินเผาชั้นดี เป็นที่กล่าวขานมายาวนานเกือบ สองร้อย ปี